ลูกมันทำหน้า
ไหนละ
ลูกมันทำหน้า
เออทำท่านวดคอมัน เออ
ตาไปละหลับละ หลับแล้ว มันหลับแล้ว
มันชอบให้ลูบตรงดั้งจมูกมันอ่ะ เออลูบขึ้นลูบขึ้นเออนั่นน่ะเหมือนมันเลียหน้ากันอ่ะเออลูบขึ้นอย่างนั้นนะมันชอบ อะไรก็คุยกับมันสิ ชอบไปลูก
โอ้
เรียกแม่สิลูก เรียกแม่สิ
แมว แมว
เรียกแม่สิลูก
แมว แมว แมว
อ่าพอ